อืมไหนดูซิ อุ้ย ตัวนี้ดี ตัวนี้เขียว นี่ล่ะ อุ้ยตัวนี้ก็ดี เห็นไหมในที่สุด ฉันก็เป็นนักลงทุนมือใหม่ไฟแรง อ่ะ น้ำเดือดเดี๋ยวไปดูก่อน โอ๊ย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 โอ้โหยเอาอีกแล้วเรา อะไรหักปะวะเนี่ย อะไรเนี่ย วันก่อนก็เจ็บหลัง วันนี้ก็ตกบันได โอ๊ย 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 โอ๊ยโอ๊ย
เอ้า
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย
ยายชบา
โอ๊ย มินนี่
เป็นอะไรเนี่ย ทำไมมันนอนเล่นตรงนี้เนี่ย
ไม่ได้ไม่
ค่อยๆลุกค่อยๆลุก
ไม่ได้นอน ไม่ได้เล่น
ค่อยๆลุกโอ้ยโอ้ยไปไปหาที่นั่งก่อน
ตกบันได
เรียบร้อยเสร็จละ ทำไมเธอถึงตกลงมาได้แล้วเนี่ยฮะ
เอากำลังดีใจพอร์ตที่ลงทุนไว้ขึ้น แล้วน้ำก็เดือด ลุกลี้ลุกลนทำอะไรไม่ถูก ลงมากองอย่างที่เธอเห็นนั่นแหละจ้ะ โอ้ย
เธอต้องระมัดระวังนะร่างกายเราไม่ได้แข็งแรงเหมือนวัยรุ่นแล้วนะถ้าเป็นอะไรขึ้นมาจะทำยังไงเนี่ย
ก็ฉันตื่นเต้นไปหน่อย ก็เลยขาดสติ
นี่ยายชบาฉันจะบอกอะไรเธอให้นะเธออย่าเพิ่งดีใจไปเวลาเห็นกำไรจากการลงทุนเพราะการลงทุนทุกอย่างมันก็มีความเสี่ยงทั้งนั้นแหละ ก็เหมือนที่เธอตกบันไดลงมาไง
ความเสี่ยง เสี่ยงแค่ไหนเนี่ย
ใจเย็นๆนอนลง นอนลงจ้ายังไม่ต้องรีบลุกเดี๋ยวฉันจะอธิบายให้เธอฟังเองฟังนะจ๊ะ
โอ้ จ้าจ้าเอาฟังว่ามาจ้า
ถึงคราวนี้ เข้าใจที่ฉันอธิบายแล้วใช่ไหมจ๊ะว่าความเสี่ยงเนี่ยมันมีทุกที่อืม
อืม ใช่จ้ะถ้าเรามีข้อมูลพร้อมมันก็ลดความเสี่ยงได้นะแล้วถ้าฉันมีสติก็คงไม่ต้องมานอนกองแล้วก็ร้องโอดโอยแบบอย่างนี้หรอกจ้า
อืม อืม ไม่เป็นไรจ้าชบา
ไม่ไหว
เก็บมันไว้เป็นบทเรียนเพราะเรื่องเงินไม่มีคำว่าสายหรอกจ้า
ไม่ จ้าแม่กูรู
โอ๊ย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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นอนนอนไป
ระบมระบม
กินยาทายาจะได้หายไวๆนะจ๊ะ
ระบมไปทั้งตัว
แม่ชบาคนเก่งของฉัน